สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ ทำงานทำการเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ก็ กินข้าวตอนสายๆนะคะ วันนี้ก็ซื้อ กับข้าวแล้วก็ จริงๆว่ารอไข่ไม่ทันนะคะ ทุกคนหิวแล้ว ไข่รอไปก่อนนะทุกคนนะมากินรอนะคะ ทุกคนมีอะไรคะวันนี้ มีไข่น้ำพริกซื้อมานะคะนะ มันมากับน้ำพริกอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ก็มีอะไรคะ มีกะเพราค่ะ กะเพราแล้วก็ น้ำพริก น้ำพริกนี่ก็คือจะมีป่นป่นปลาทูแห้งนะคะ ทุกคนแล้วก็ น้ำพริกปลาร้านะคะ ก็ผักต้ม ผักสดนี่แหละไม่ใช่ผักต้มสะเดา สะเดา สะเดาเดาดากสะเดาเดาดากนะคะ ทุกคน ชอบกินมากๆนะคะ เพื่อนๆล่ะจ๊ะ จริงๆก็กินไปแล้วนะ อาหารเช้าน่ะ กาแฟกาแฟ แต่อันนี้ก็คือจะเที่ยงแล้ว ไม่ต้องลวกนะแก้วกินแบบดิบเลย ลองดูกะเพรา กะเพราเจ้านี้ ถ้า น้องชอบซื้อมากิน เพราะว่า เขาจะผัดใหม่ๆเลยนะคะ ผัดสดๆเลย อืม เจ้าก็จะกินดิบๆแบบนี้เลย ถามว่าขมไหมขม นี่ก่อนกินไม่เป็นนะทุกคน กินไม่เป็น แต่พอ พอโตมาก็กินเป็นหมด ยิ่งขมยิ่งชอบนะคะทุกคน หวานเป็นลมขมเป็นยา แก้วก็จะกินข้าวเช้าไม่แน่นอน บางทีก็ กินบ่ายนะคะบางทีก็กิน เที่ยง เช้าเช้า เพราะว่าแก้วจะเป็นคนกินแบบว่า ช่วงเช้าก็จะกินกาแฟ แล้วก็ โกโก้นะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยหิว จะหิวอีกที บ่าย อืม อืมเนาะ กินดิบๆแบบนี้เลย เดี๋ยวนี้ไม่ชอบผักที่หวานๆแล้วนะ ชอบอะไรที่มันขมๆ เพราะว่ามันมีประโยชน์นะคะทุกคน กำละยี่สิบ แต่ถ้าเขาต้มในตลาดอะกำละสิบห้าบาท ตลาดเช้านะทุกคน อันนี้ซื้อตลาดเย็น ร้านผัก ก็เลยแพง อืม ป่นปลาทูแห้งจะกินกับไข่ต้ม อันนี้น้ำพริกปลาร้า อาหารพวกนี้ในตลาดอ่ะ ซื้อได้ตลอดเวลาทุกคน เราไม่ต้องทำนะคะ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยาก ถุงละสิบบาท สิบห้าบาท นะคะ ส่วนป่นอะไรอย่างเงี้ยก็ยี่สิบ ป่นห้างนะ อันนี้ก็อยู่ประมาณที่ สามสิบห้าบาท กะเพรา เจ้านี้ก็จะซื้อให้พ่อมิลินทุกเช้า วันอาทิตย์ ลองชิมดูนะทุกคน กินแล้วจะมัน เราจะลืมความขมไปเลย ไม่รู้นะ เมื่อก่อนแก้วไม่ชอบ แต่เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีผัก กินกับน้ำพริกไม่ได้นะคะ ต้องมีผัก อืม ไข่ยังไม่สุก จะอิ่มแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย